ฮงวังพระสวัสดีครับพระขึ้นคอ อี พี นี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะพาไปรับชมพระในคอของเซียนสายตรงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหรือว่าเป็นพระเกจิแถบระยองนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันเลยครับว่าเป็นเซียนท่านไหนครับ ร้านวังพระเครื่องนะครับก็ยินดีรับเช่าและให้เช่าพระเครื่องตามหลักสากลนิยมนะครับและร้านเรานะครับรับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าท่านใดนะครับมีพระเครื่องอยากจะแบ่งปันนะฮะก็สามารถแอดมาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอดนะครับแอดวังพระนะฮะและร้านเรานะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะครับที่ช่อง TikTok วังพระเครื่องเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็พระขึ้นคอวันนี้นะครับก็อยู่กับสายตรงนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับก็คือพี่ชัชพัทยาครับพี่ชัชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คอนเทนต์ของเรานะพี่ชัชวันนี้ก็อยากจะขอดูพระในคอของพี่ชัชหน่อยว่าพี่พี่ชัชพัทยาเนี่ยห้อยพระอะไร
อ่า อ๋อ ครับ
อ่า
ก็หลักๆเลยก็ต้องเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็น
ครับ เออ ครับผม
รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วนะครับปีหนึ่งเจ็ดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับก็จำนวนการสร้างสามร้อยบานนะครับ
ครับ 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 สามร้อยบาท
ก็เป็นรูปถ่ายยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่นะครับ
ครับพี่ด้านหลังนี่เป็นอะไรฮะ
ด้านหลังเป็นจานครับเป็นจานมือแต่นี้ไม่ไม่ใช่จานมือหลวงปู่นะครับเป็นจานมือของลูกศิษย์ท่านก็คืออาจารย์เพียรวิทย์
อ๋อ ครับ ครับพี่ ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อก็คือด้านหลังเนี่ยคือจะไม่มีหลวงปู่จานหรือว่ามีไหมพี่
คือก็มีมีเป็นบางรุ่นครับมีเป็นบางรุ่นแต่แต่รุ่นเนี้ยจะมีสองแบบก็คือมีหลังจานกับหลังปั๊ม
มีเป็นบางรุ่นใช่ไหม ครับ ราคากับหลังปั๊มนี่ต่างกันไหมครับ
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับเราดูที่ความสวยเป็นหลักนะครับ
อืม
ก็ถ้าสวยๆก็สตาร์ทที่ใบละหลายๆหมื่นนะครับห้าหกหมื่นขึ้นไปนะครับสวยๆนะครับ
ครับครับ ครับครับ มีมีประสบการณ์อะไรไหมพี่กับภาพ
ประสบการณ์เหรอสโลแกนผมเลยแขวนและดีแขวนและเฮง
อืมอืม
แขวนและเฮงมาก
เก่งมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค้าขายเรื่องเมตตาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
หลวงปู่เราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอ่านี่องค์แรกนะครับ
ครับเอ่อแล้วก็องค์ที่สองเหรอองค์ที่สองข้างหลังจะมีสององค์
แล้ว ครับ ครับผม โอ้ ครับพี่
นี่นะครับก็ องค์แรกก็จะเป็นปิดตาสาริกา
ครับพี่
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เหมือนกันนี
โอ้ปู่ทิมอีกแล้วนะครับ
่ ปิดตาสาริกาก็รู้อยู่แล้วเรื่องเมตตานะครับ
ครับ เมตตาค้าขายโชคลาภอะไรอย่างนี้
นี่ อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงก็
อันนี้เป็นทองแดงครับ
หลายๆหมื่นบาทแล้วกัน
หลายๆหมื่นอ่า
ครับผม
ครับแล้วอีกองค์หนึ่งคืออะไรนะครับพี่
อีกองค์หนึ่งก็เป็นพระประสบการณ์ของผมก็เป็นปกจ้อยหลวงปู่แก้วเกสาโล
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวะสร้างเก้าสิบเก้าองค์
โอ้สร้างน้อยมากเลยนะ
นะครับ น้อยครับน้อยครับ
เก้าสิบเก้าองค์หลวงปู่แก้วเกสาโลนี่คือเป็นพระ
ครับ คือ
คล้ายๆพระคู่บุญกับหลวงปู่ทิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับท่านเคยเป็นพระลูกวัดเคยบวชอยู่กับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับซึ่งผม
ครับ ครับ ครับหลวงปู่ท่านบอกเลยว่าสำเร็จ
ใช่ครับใช่ครับเก่งจริงๆหลวงหลวงปู่แก้วท่านเก่งจริงครับ
เออ เก่งจริง มีมีประสบการณ์เลยพี่ปก
ประสบการณ์เหรอ
ส่วนมากคนประสบการณ์เยอะนะเกี่ยวกับปกเนี่ย
ก็อันนี้ก็เคยเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยการขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับเราเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อืม
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าเราขับรถสมัยนั้นทำงานกลางคืนไงแล้วเราห้อยห้อยหลวงปู่ไปแล้วเหมือนกับว่าเราหลับในอ่ะ
ครับครับครับ อืม ครับพี่
แล้วเหมือนมีคนดึง
อ
เหมือนมีใครืดึงแบบตื่นในภวังค์เนี่ยขึ้นมา
ม เนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนมากคนจะเจอประสบการณ์ประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่แต่นี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เอาความเชื่อใช่
ใช่แล้วแต่ความเชื่อนะ
ใช่ครับ อ่าอ่าอ่า
โอเคก็ประมาณ
สนนราคาอยู่เท่าไหร่พี่สร้างเก้าเก้าองค์
ก็หลายๆหลายๆหมื่นแล้วกันหลายๆหมื่นแล้วกัน
หลายหลายหมื่น ตอนแรงๆนี่เท่าไหร่พี่
โอ้เป็นแสนนะ
เป็นแสน
แสนกว่านะใช่ครับ
แล้วถามพี่ชัดเบื้องต้นหน่อยว่าคือพี่ชัดนี่เล่นสายตรงปู่ทิมเนี่ยคือมาเล่นปู่ทิมตั้งแต่แรกเลยไหมพี่
ยังครับสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีสตังค์เดี๋ยวผมเล่นลูกศิษย์ท่านก่อน ก็จะเป็นพวกเอ่อหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่
อืม ครับ ครับ
หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ
อืม
หลวงปู่แก้วเกสาโลพอเราเราเริ่มมีสตังค์ขึ้นมาก็ขยับมาเล่นพระ
ครับครับ ค่อยๆขยับเวทอ๋อ
อ่าขยับมาเล่นพระหลวงปู่
ณตอนเนี้ยคือสายหลวงพ่อสาครเนี่ยคือมีโอกาสที่จะกลับมาเล่นและกลับมาแพงอีกไหมพี่
แน่นอนครับขึ้นแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องกังวลเลยครับคือสายเนี้ยนักเล่นก็รู้อยู่แล้วว่าแข็งแน่นอน
ขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อืม อืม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 
ครับก็คือยังมีการซื้อขายกันอยู่ตลอดอย่างหลวงพ่อสาครเนี่ยก็เปรียบเสมือนศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม
อืม อ่าใช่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 
ใช่
ถ้าให้ยกตัวอย่างหรือว่าให้ยกแบบพระที่น่าเก็บของหลวงพ่อมาทั้งสามรุ่น
อ่าครับผมก็
นี่ไม่มีในสคริปต์เลยนะ
อ่าโอเค
<laughs> แต่อยากรู้
อย่างแรกก็คือขุนแผนรุ่นแรกปีสามศูนย์
เออ อ่าขุนแผนรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ใช่ครับแล้วก็เป็นเหรียญเสมาหกรอบแล้วก็เหรียญเอ่อฟ้าผ่า
ครับ ครับ เห็นฟ้าผ่า
ใช่ครับผมสามรุ่นเนี้ยคือเก็บได้เลย
อืม เก็บได้เลย
คือช่วงนี้ราคาเหมาะสมกับสภาวะก็สามารถลงทุนเก็บไว้แบบระยะยาวได้
ครับ ครับ นี่ก็เป็นพระโดยรวมนะครับก็คือเป็นเป็นพระขึ้นคอของพี่ชัดพัทยานะครับ
ครับผม
ครับก็อยากให้พี่ชัดนะครับถ้า เอฟ ซี เนี่ยอยากจะมาปรึกษาหรือว่าคุยกับพี่ชัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลวงปู่ทิมปู่ศิลป์พ่อสาครให้พี่ชัดฝากช่องทางหนะครับ
ครับ อ๋อครับผมก็ผมมีร้านอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านเฮียบอยท่าพระจันทร์เลยครับก็อยู่ประจำการทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงจนถึงหกโมงเย็นเลยออนไลน์ก็คือช่องทาง
คอนแทค
Facebook นะครับชัชวาลศรีโสภาก็คือตรงชื่อผมเลยนะแล้วก็อีกอีกช่องทางหนึ่งคือ TikTok ชัดพัทยาครับครับผม
ก็ฝากเอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามพี่ชัดได้นะครับ อี พี หน้านะครับ เอฟ ซี อยากจะให้ผมนะครับไปถ่ายพระขึ้นคอของเซียนพระท่านไหนนะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่ชัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ชัดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ